เออ
เออดู
อยากสู่คู่เสร็จแล้วเพิ่นน่ะพ่อนำบ่ให้นอนมีซีรีเลยตีกันญาตินม ญาตินมแม่ ตีขอโทษเนาะ เขาก็ตีเอาตัว
เป็นหน่อย
พอมือใส่แล้ว ใจร้ายก็หายก็เศร้าบ่ มานอนใส่อูนอนอ่อนซ่อน
เอาหุ้มหน่อยยังมาขอ ขึ้นในเรื่องพ่อ
นั่นแหละแม่พับไปหาของหน่อยสองผืน พ่อหน่อยไปให้สองผืนอยู่ อ้าว อะไรกัน
มักนอนอู นอนอูนี่บ่ถึง3 นาที
เอาแต่ว่าขันรับมันโจมไปใส่ก็บ่ตื่นเลย ขนาดไปเปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนผ้าให้ยังบ่ตื่นเอาไปนอน โอ้น่ะ
ห้างแล้ว
จะกลับก่อนนะครับเหลือแต่ย่าไว้ ย่าไประยอง
เด็กๆสิกลับแล้ววันนี้
อยู่ผู้เดียวได้บ่มื้อแลง
บ่แล้วไปนั่งเจ้าไปแล้ว
ย่าน
นอนเลยพี่เก่า เราจะไปนอนอยู่
<laughs> มันฮอดตี 3มื้อนี้แม่นอนอยู่เรือนสิดีอยู่
บ่แล้วแม่ก็จะไปนอนอยู่หม่องเก่าหันปะ
ห้าเขาบอกหน่อย
หน่อยเราไปนอนแต่ว่าเช้าก็กลับ
หมดก่อนนะ
ป่ะเก็บของเก็บของครับ
ทาง
อยากหาที่ใส่ก่อนครับ แน่นเลย
เดี๋ยวเอาใส่ไปรถแม่ก็ได้
ครับ
เจ้าอันผ่านไปเจ้าอันผ่านกลับหรือว่า
หุ่นใด หลอกเอง <laughs> เปิดให้แม่หน่อย
ออกบ่ได้แล้ววัน
เอา
คำเดียวเลย
เอา
ไม่ได้ไปเฮ็ดอะไรที่ว่ามันเลื่อนลงไป
<laughs> คำเดียวไหม เอา โอ้มันมีกระดาษนั่นดิ
เอานี่ มือนั้นล็อกลูกบิดเจ้าของ
ได้แล้วได้แล้ว
เอากุญแจของแม่มันก็รอบเจ้าของคือปีนลงหน้าต่างก็ท่านได้เปลี่ยนให้ดีเลย ออกได้ยัง